คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
ก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับช่องน้องมหาเรานะวันนี้เนี่ยเรามาตามกับเกม Caishen Wins เนาะก็นานๆมาทีแล้วกันเกมนี้ด้วยนะมีอัตราการตรงกันแตกมาในตัวกลุ่ม Bonus Time เนาะก็เราไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะทุกนะเกมแบบ <coughs> อะไรที่เป็นกระทรงกระแสเนี่ยเราเอาหมดช่วงนี้นะมีอัตราการแตกกันมาก็เอาหมดแหละเนาะเพราะว่าไม่รู้จะเล่นอะไรละนะจอง1จอง2ก็แข็งจี๊บเป่งเลยช่วงนี้แล้วนะ วันนี้ใครที่สนใจเนาะอยากจะเข้าตัวกลุ่ม Bonus Time ไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคเรื่องต่างๆเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดแล้วกันนะครับผมเราสามารถไปตามได้เลยเนาะนะไปเข้าเกมมาดีกว่า วันนี้มากับทุน 488 บาทอย่างที่ปกคลิปเราลงไปเลยว่าเปิดมาเนี่ยซื้อฟรีเกมแล้วนะเดี๋ยวเอาเป็น โอ้โหเดี๋ยวนะผมคำนวณก่อนเผื่อว่าซื้อไปแล้วไม่รอดเนาะเราต้องเผื่อตรงนี้ไว้ด้วยนะเพราะว่าปกติเนี่ย <coughs> ส่วนมากซื้อฟรีเกมเปิดเลยเนี่ยไม่รอดหลายคนเนาะนะ ก็ต้องลองวัดใจกันดูอ่ะเอา bet 7แล้วกันนน350 บาทไป เปิดเลยสวยๆทุกคน ว่าจังไหนมา4ตัวปกติ เอ๊ะปกติมัน3หรือ4เนาะนะไม่ค่อยได้เล่นด้วยเกมนี้ อ่ะ เทคนิคที่เขาแนะนำมาคือ1 2 2ต้องลองดูด้วยนะ ก็คือบน โอ้โหลงดำแต่เริ่มเรียบร้อย คือเปิดมาก็ลงดำเลย ไปแล้วนะไล่เม็ดหนึ่ง โอ้โหเอาดำแต่เริ่มเลยเว้ย350เราหายในพริบตาทุกคน <coughs> เป็นไงล่ะสูตร นะสูตรหลอกเกมหรือหลอกแดกตัวเองตอนนี้ สุดยอดจริงๆเอ้ย <coughs> ยังไงวายเชื่อมแถวขนาดนี้6 บาท มาแล้วแต่ว่ามันไม่มีคูณนะทุกคนเสียดายมาก เอาไปก่อน6 บาทวอร์มไปก่อน <coughs> เดี๋ยวเราได้เยอะกว่านี้แน่นอน แต่อยากซื้ออีกนะ แต่งบหมดละทุกคนนะวันนี้เต็มที่เต็มสูบละก็คือเอามาแค่400 กว่าบาทนี่แหละ ก็ไปปั่นจากจอง2นั่นแหละได้มาทุกคน นะปั่นจากทุนน้อยๆเลยก็ประมาณ100-200 กว่าบาทแหละ100 กว่าบาท <coughs> ประมาณ100นี่ถือว่ายังเป็นทุนน้อยอยู่นะช่วงนี้นะ บอกเลยว่าใครที่เล่น ทุนหลักสิบหรือว่าทุนต่ำกว่า100เนี่ย ทำใจกันดีๆนิดนึงนะหรือไม่ก็ต้องเสี่ยงเติมเพิ่มกันนิดนึง เพราะว่ามันแข็งมากเนาะถ้าใครที่เล่นมาจองเนี่ยบอกเลยว่า เตรียมใจไว้ช่วงนี้หาเกมเผื่อไว้ก็ยังดี แต่ผมก็เลยเอ้ยสลับมาเล่นเกมอื่นบ้างเนาะเอาแปะบ้างอะไรเงี้ยมาจองบ้าง แต่แปะนี่คือไม่ได้เล่นนานมากนะ คือจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วนะในการเล่นและไอ้สูตรที่พูดตั้งนานแล้วแหละ ใช้จริงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ก็เน้นดูจากอัตราการแตกกันแล้วกัน โอ้ยยังไง เฮ้ย scatter มา2ว่ะ scatter มา2ว่ะ โอ้โห แล้วก็เงียบเลย มาจริงแต่ก็เงียบเลย <coughs> อ่ะเน้นไปกดมือบ้านดีกว่าทุกคน เราเอาตรง auto กันมาเยอะละ นี่ไง โอ้โห มาแล้วว่ะ48 บาทซะที่ไหนละ18 บาท <laughs> อุ้ย ฟรีเกมมาเอง รอบนี้ฟรีเกมมาเอง เป็นแผนทุกคน เป็นแผน เราต้องเป็น221ถ้าตกดำอีกไม่เอาแล้วนะ เฮ้ย อย่าบอกนะของฟรีตกดำอ่ะ โอ้ยรอด221ทุกคน ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็รอบหน้าก็เป็น212 212โอ้ยเฮียพลาดเรียบร้อย <coughs> ดำเปล่าโอ้ยไม่ดำเว้ย เอาว่ะ ตอนนี้คูณ14แล้วนะ แต่หมุนเนี่ยยังอยู่ที่10อยู่ อย่าเพิ่ง ขอคูณ14ก็ได้ ไม่โลภเยอะ ไม่โลภเยอะ โอ้ยตกดำ นี่มันไม่เป็นไปตามสูตรไง ก็เลยล่วงลงดำซะเลย นะ อ่ะไปแล้วนะ เราไม่ซื้อแล้วนะ ตังค์ไม่น่าจะพอแหละ ก็ค่อยๆหมุนไปแล้วกัน โหวันนี้ลงดำแม่ง2รอบแล้วอะ เมื่อกี้ไม่น่าโลภเลยนะ เอาแค่คูณแบบ ประมาณคูณ14ก็พอแล้วแหละ คือในใจเอาหวังไปคูณ20แล้ว แต่ไม่ถึงหรอกรู้ นะรู้ว่าไม่ถึงแน่นอน แต่น้อยเรามีหวังเนี่ย มันก็น่าจะมีโอกาสได้นะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เนี่ยแหละ ก็ต้องซื้อฟรีเกมอีกกี่รอบวะเนี่ย <coughs> ซื้อ bet 1ไหมทุกคน เอา bet 1เลยไหม bet แบบ75 บาทอะไรเงี้ย ใช่ไหมอุ้ย50 บาทเว้ยทุกคน ลุ้นปะ ไม่ลุ้นดีกว่าวะไม่เอาทุกนะ ไป bet 3 auto 10ไปต่อ ค่อยๆเล่นนะดีกว่า ห้าวเยอะก็เจ็บตัวเยอะทุกคน เมื่อกี้350ไม่ได้สักบาทเลยอะ อุ้ย เนี่ย ไม่ต้องเยอะแยะทุกนะ ฟรีเกมธรรมชาติก็ได้แล้ว รอบนี้ไปยังไงดีทุกคน หมดแล้วเทคนิค มีอยู่แค่นี้แหละ เป็น212แล้วกัน <laughs> อย่างที่พูดเมื่อกี้ <coughs> ผมว่ามันอยู่ที่ดวง มันอยู่ที่เกมด้วย ถ้าเกมมันจะจ่ายมันก็จ่าย ถ้ามันไม่จ่ายมันก็คงไม่ให้เราหรอก <coughs> ไหนปะแม่งเฉียดดำนิดเดียวยังให้ คิดดูเถอะ แต่อย่าลงดำเลยนะขอร้อง โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหทำไมแต่ละตัวมันเฉียดจังเลยวะเฮ้ยมันขยายกว้างจริงปะเนี่ย มึงบีบดำลงจริงปะนะทำไมมึงเฉียดขอบดำตลอดแล้วเรียบร้อยดำอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ดำอีกแล้ว ไม่ต้องได้เข้าฟรีเกมกับเขาอะ ฟรีเกมรอบหน้าทุกคนนะ เข้าเลย เอาแม่ง8x8ได้ปะ10x8เนี่ยเอาหมดอะ เอาอยู่2อันเนี้ยไป ไม่ต้องลงไม่ต้องลุ้นละไม่ต้องหมุนละ คือเข้าฟรีปุ๊บกดเลยนะทุกคนนะ มา ทีนี้ก็จะหลุดเหนือแล้วทุกคนนะโอ้โห3ตัวแล้วอะ เสียดายไม่มีคูณนะ วันนี้กูดำ3รอบแล้วเครียดเลยนะ ทำไมคนอื่นมันกดไปแบบ คูณ10คูณ16เงี้ย16 16เงี้ย20 20เงี้ยมันเล่นกันยังไงวะ ไอเราไม่มีดวงจริงนะ แต่ว่าฟรีธรรมชาติก็ไม่เคยเข้าอยู่แล้วแหละ ฟรีธรรมชาติก็กดลงแต่ดำอยู่แล้วแหละนะต้องซื้อเกมเนี้ย ดวงเราไม่มี โอ้โห แม่งมีโอกาสเข้าฟรี3รอบ2รอบ3รอบ3รอบดิฟรีเกมธรรมชาติ3รอบใช่ไหมฟรีเกมซื้อเองอีก1รอบเนาะ ดำหมด รอบนี้บอกเลยถ้าเข้าฟรีโน่นนะ ผมไม่หมุนแล้วนะไม่ลุ้นนะคือกดไปเลยนะถ้าเข้าอ่ะโอ้โห เบ็ด5ก็ยังกัก เรียบร้อยวายลงขนาดโอ้เชื่อมตัวถูก21 บาท อุ้ย อุ้ยนี่ไม่ถูกอันนี้ไม่ถูก อันนี้ไม่ถูก ไปแล้วนะกดมือกันต่อ ผมว่าเล่นดีๆนะถ้าไม่เล่นประมาทเหมือนผมนะผมว่าน่าจะได้กำไรอยู่ด้วยนะ ลองไปตามเกมนี้ได้นะลองไปเล่นกันดูได้ แต่ว่าผมแบบเล่นแบบประมาทว่ะติดเล่นเกินนะ ที่จริงเข้าฟรีเนี่ยลองดูดีๆก่อนแล้วก็ค่อยเลือกที่จะหมุนก็ได้ว่าเอาช่องบนหรือช่องข้างล่างเนาะ โอ้โหเหลือ20 บาทอ่ะทุกคนเตรียมใจฮะ น่าจะเกมไวแล้วเหลือ30 บาทอ่ะเราเล่น <coughs> เท่าไหร่ดีทุกคนเอาไป2แล้วกันไป2แล้วกัน ไป ดูอาการแล้ววันนี้ <laughs> ดูอาการแล้ววันนี้ น่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่เจ๊งแต่ก่อนหน้านี้เราเล่นมาจองเราได้กำไรนะเกือบพันเลยนะ พอย้ายเกมปุ๊บนี่คือซวยเลยเหรอ ก็2 วันได้แล้วนะที่ หมดเกลี้ยง2 วันแล้วที่หมดเกลี้ยง โอ้ย ฟรีเลยฟรีเลยตรงนี้แหละฟรีเลยจังหวะดีแล้วเอาเลย แปะแปะเอาเลยแปะ bet 4วัดใจแล้วนะ4 บาท bet 4มา เปี้ยง นั่นแหละมาละ1 บาท ใช้ยังไงให้หมด1 บาท โอเคหมดไปแล้วนะเหลือ88 สตางค์ไม่เป็นไรเดี๋ยว ต้องมีแก้แค้นเกมนี้แล้วนะใครอยากตามเกมนี้เนี่ยก็จัดได้เลยอัตราการแตกในกลุ่มโบนัสไทม์นะครับผมนะวันนี้ผมอาจจะ เล่นประมาทด้วยแหละคือเราติดเล่นด้วยในการเข้าฟรีเกมคือปกติทุกครั้งที่เล่นบ่อยๆเนี่ย มันง่ายกว่านี้นะสงสัยไม่ได้เล่นนานนะน้องไม่ชินมือเนาะก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมไว้เจอกันนะสวัสดีครับผม